ฤดูหนาวปีนี้ไม่ธรรมดานะครับ หนาวจริงหนาวนานหนาวทั่วถึงถึงขั้นที่ว่าสื่อต่างประเทศเนี่ยเขามาทำข่าวกันเลย ส่วนอากาศพรุ่งนี้ครับพื้นที่ตอนบนก็เตรียมรับลมหนาวกันต่อในขณะที่ภาคใต้เฝ้าระวังฝนตกหนักคลื่นลมแรง ติดตามทั้งหมดกับคุณจันทิมาศิลชาติครับ
สวัสดีค่ะ จันทิมามาแล้วค่ะ รับรองดูปุ๊บรู้ปั๊บทุกเรื่องสภาพอากาศค่ะ ฤดูหนาวปีนี้สมศักดิ์ศรีจริงๆนะคะ เป็นฤดูหนาวที่หลายคนนะคะ ได้สัมผัสลมหนาวกันไม่ว่าอยู่กรุงเทพมหานครก็ได้ใส่กับเขาด้วยนะคะ ซี เอ็น เอ็น ยังตีข่าวนะคะ เสนอข่าวรายงานไม่เคยเห็นกรุงเทพมหานครหนาว อุณหภูมิดิ่งแตะ สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ต่ำสุดในรอบหลายปี ว่าไม่ได้นะคะ จันทิมาไปหาข้อมูลมาขออวดหน่อยค่ะ กรุงเทพมหานครหนาวกว่านี้อีกก็เคยมีมาแล้วเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ ที่สถานีศูนย์สิริกิติ์นะคะ เคยวัดอุณหภูมิในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ลงมาอยู่ที่ สิบสี่จุดหก องศาเซลเซียส ในวันเดียวกันนะคะ ที่ดอนเมืองนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่จุดแปด องศาเซลเซียส ถือเป็นสถิติอุณหภูมิต่ำที่สุดในพื้นที่กรุงเทพมหานครในรอบ สิบห้า ปีเลย ส่วนปีนี้ต่ำสุดอยู่ที่สถานีบางนาในวันที่ สิบสาม มกราคม วัดได้ สิบห้าจุดสอง องศาเซลเซียสค่ะ รอลุ้นกันต่อนะคะ จะลดต่ำเฉียดเฉียด สิบห้าจุดสอง องศาเซลเซียสได้ไหม สำหรับลมหนาวระลอกใหม่ที่กำลังแผ่เข้ามาบ้านเราตอนนี้ มาลุ้นกันในช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า มกราคมค่ะ ตอนนี้ลมหนาวระลอกใหม่กำลังแผ่ปกคลุมทั่วไทยตอนบนอยู่ค่ะ โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลงในวันพรุ่งนี้ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลางกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ภาคเหนือลมหนาวเพิ่งเข้ามา อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย ภาคเหนือเช้าตอนบนของภาคอากาศหนาว ตอนล่างของภาคอากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุด เก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวและมีลมแรง ระหว่างวันพื้นราบ เก้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าและลมแรง ระหว่างวัน สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครอากาศเย็นในตอนเช้าและลมแรง อุณหภูมิอยู่ระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าและลมแรง อุณหภูมิอยู่ระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ภาคใต้เฝ้าระวังฝนตกหนักกันต่อ ฝั่งอ่าวไทยมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนหนักถึงหนักมากที่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะตกที่พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร คลื่นลมในทะเลมีกำลังแรงต้องเฝ้าระวังคลื่นลมแรงซัดเข้าหาฝั่ง เรือเล็กขนาดต่ำกว่า หก เมตรงดออกจากฝั่งไว้ก่อนถึงวันที่ สิบแปด มกราคม เพื่อความปลอดภัยนะคะ รู้ก่อนเตรียมตัวก่อนผลกระทบย่อมน้อยลงนะคะ วันนี้จันทิมา ลาแล้วค่ะ